สวัสดีตอนเช้าค่ะ โรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานี จะทำการเรียนการสอนแล้ว แต่ว่าของโรงเรียนจะนวดด้านหลังก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถึงค่อยจะนวดด้านหน้า บัดนี้ถ้าในกรณีเขาเจ้าปวดหลังลูก เขาจะนวดด้านหยังก่อน ด้านหน้าก่อน ก็คือพื้นฐานขาเปิดประตูลมก่อน ถ้าในกรณีเขาเจ้าปวดท้อง เราจะนวดด้านหลังก่อน บัดนี้ทางโรงเรียนเสริมทักษะการนวดไทยอุดรธานีก็คือ เอาประสบการณ์จากที่ตัวเองไปต่างประเทศ ลงมาสอนในโรงเรียนเนาะค่ะเนาะ แล้วท่านวดของโรงเรียนจะบ่ให้นักเรียนยึดติดท่านวด แต่จะให้ยึดติดหยังลูก ยึดติดสุดและเส้นนะคะเนาะ แล้วเราจะเรียนของแนวเส้น 10 กับการเกิดโรคเนาะค่ะเนาะ อ่ะ พร้อม พร้อมยังคะ
พร้อมค่ะ
อ่ะ พร้อมยกมือ หนึ่ง สอง สาม
ออนซอนเจ้าของเด้
อ่ะ อันที่หนึ่ง อันที่หนึ่ง ยกมือไหว้
ขออนุญาตสัมผัสร่างกาย
อันที่สอง ฟังไมค์ไปที่นี่ลูก ดูว่าลูกค้านอน หัวไหล่แนบพื้นบ่ อ่ะ เบิ่งลูก อย่าคุยกันลูก เบิ่งว่าหัวไหล่ลูกค้าแนบพื้นบ่ หูแนบพื้นบ่ แล้วแขนลูกค้าไม่ควรงอ ฟังเด้อลูกเด้อ แขนลูกค้าควรกางออก ควรหยังให้สบายที่สุดลูก เออ แล้วก็นอนให้สบายที่สุด ท่านอนที่ถูกต้องต้องไม่งอแขนลูก กางแขนให้เจ้าของสบายที่สุด เตียงสองสบายยังลูก เออ ให้มันสบายเด้อลูกเด้อ ถ้าเฮางอเนี่ยลูก เลือดลมมันจะหยัง มันจะเดินไม่สะดวกลูก ลองเอาแขนลงทางใต้เล็กๆ ลองเบิ่งดูลูก เหยียดแขนออก เออ แล้วก็บ่ลงหลาย ลงให้เจ้าของสบาย โอเคเนาะ อันต่อมา เอาผ้าปิดทางยาว เอาผ้าปิดทางยาว ปิดทางยาวเสร็จเรียบร้อย เราจะห่วงเรื่องหยังลูก เรื่องสุขภาพ ก็โดยการที่เฮ็ดหยัง เช็ดหยังลูก เช็ดแอลกอฮอล์ หยิบแอลกอฮอล์ขึ้นมา หยิบสำลีแล้วก็สำลีลงไปวางไว้ปลายเท้า เพื่อเขาจะเช็ดหยัง เช็ดที่ปลายเท้า เอาสำลีไปวางที่ปลายเท้า เสร็จเรียบร้อยก็เช็ดมือเจ้าของ โดยที่เช็ดหลังมือก่อน ไม่ยกขึ้นสูง ไป เช็ดหลังมือ แล้วก็มาเช็ดฝ่ามือ แล้วจกเข้าตามร่องนิ้ว แล้วก็ไปเช็ดจากฝ่ามือลง แล้วก็ไปเช็ดส้นมือ แล้วก็ไปเช็ดอีกข้างหนึ่ง แล้วก็เป็นหลังมือ แล้วก็เป็นฝ่ามือ แล้วก็เป็นจกเข้าไปตามร่องนิ้ว เสร็จแล้วก็เช็ดฝ่ามือยาวลง แล้วก็เช็ดส้นมือ แล้วก็สำลีวางไว้ก่อน แล้วถึงค่อยมาเจ็บ เสร็จเรียบร้อย เราจะกดที่สี่ เลื่อนตัวขึ้นมาให้ถนัด กดขึ้นมาให้ถนัด ใกล้ๆ คอนิดหนึ่งลูก ส้นมือชิดๆ กัน ให้ส้นมือชิด แล้วก็โน้มลง แล้วก็นับ ไม่ก้มหน้า เบิ่งเจ้าของในกระจก แล้วก็นับพร้อมกันค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
บังคับเลือดและความร้อนขึ้นสู่กกหูด้านที่อยู่ทางเทิง ไป แล้วก็ถอนหัวเข่าก่อนลูก ถอนหัวเข่าแล้วก็ไปวางใส่กลาง ส้นมือยังชิดกันอยู่ ลูกค้าต้องหัวนิดแนบ แล้วก็โน้ม ฟังนะลูกนะ เตียงหนึ่งเนี่ย แสดงว่าฝืนท่านวด เนี่ย คือเขาฝืนท่านอนลูก ถ้าเขาฝืนท่านอนเนี่ย เขาจะเกิดอาการคอตกหมอน บัดนี้เขาโกหกตัวเอง หนูเข้าใจคำว่าเขาตั๋วเจ้าของบ่ลูก เนี่ย ถ้าอยู่แบบนี้เนี่ย หนูสังเกตถ้าลูกค้าเปลี่ยนตัวเองแบบนี้เนี่ย แสดงว่าเขานอนไม่สบาย เราไม่ควรนวด อย่านวดเด็ดขาดลูก มันจะอันตรายกับคนที่กำลังถูกนวด หนูถอนมือทันทีลูก แล้วก็จัดระบบเขา ให้เขาได้จัดระบบตัวเขา เนี่ย อันตรายสุดๆ หนูจำให้ขึ้นใจเด้อ ถ้าลูกค้ามีอาการพลิกไปพลิกมาแบบนี้เนี่ย คือจังซี่น่ะ เขาเป็นหมอไม่ได้ลูก เขาไม่เข้าใจท่านอน บ่แม่นบ่เคยนวดลูก ตอนนี้หนูมาเรียนหยังลูก เออ หนูมาเรียนนวด หนูต้องเข้าใจในสิ่งที่กำลังกระทำ ถ้าเขากลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ย แสดงว่าตัวเขาเนี่ยลูก อันตรายกับคนที่ถูกนวดที่สุด หนูอย่าลงนวดเด็ดขาด ถ้าลูกค้ามีอาการแบบนี้ปั๊บ หนูควรที่จะหยังทันที หยุดทันที แสดงว่าเขานอนไม่ถูกต้องแล้ว เขามีโอกาสที่จะเดี้ยงได้ทันที จำให้ขึ้นใจนะลูกนะ อย่าไปนวดเด็ดขาด ถ้าฝืนปั๊บเนี่ยลูก อาการตามมาก็คือหนึ่ง จะเกิดอาการของคอตกหมอน ถ้าเขายังนอนบ่สบาย เขาก็หันหยังลูก หันหน้าอีกฝั่งหนึ่งซะ นั่น ขนาดแม่ไห้หนูยังบ่รู้จักเฮ็ดลูก ก็คือบ่แม่นฝืน ถ้าหัวไหล่ไม่แนบพื้นคือหยังลูก เออ นวดไม่ได้ แขนบ่จำเป็นต้องลงหยังลูก แขนไม่จำเป็นต้องลง แขนบ่จำเป็นต้องหยัง บัดนี้หนูนอนน่ะ หนูถามเจ้าของยังว่าหนูนอนสบายยังลูก โอเค